นะครับเพราะฉะนั้นพรรคอนาคตใหม่เราบอกว่ารัฐธรรมนูญที่ทำกันเนี่ย นะครับทำมาโดยในลักษณะที่ไม่เห็นหัวเราเลย นะครับไม่เห็นหัวเราเลยบอกว่าผ่านประชามติแต่จริงๆเนี่ยฝ่ายที่รณรงค์ว่าไม่รับไม่ได้พูดจาปราศัยกับใครเลยแถมติดคุกมีคดีด้วยคนที่รณรงค์ไม่รับรัฐธรรมนูญมีคดีเต็มไปหมดพรรคอนาคตใหม่ยืนยันว่า ถ้าเราไม่ให้กีดกันสกัดกั้นไม่ให้คสช.มาสืบทอดอำนาจได้ไม่ให้พลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกได้อีกไม่ให้พวกพ้องของเขากลับมาเป็นรัฐบาลได้อีกต่อให้เราสกัดได้แล้วยังมีรัฐธรรมนูญ 60 อยู่ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันรัฐธรรมนูญ 60 มันเหมือนกับระเบิดที่เขาวางเอาไว้เรียบร้อย นะครับพรรคอนาคตใหม่จะเข้าไปแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ใช่แก้ทีละมาตราด้วยเราจะไปแก้เพื่อจะบอกว่าเราจะให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญที่พี่น้องประชาชนเป็นคนเลือกแล้วมาเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับจะเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนอย่างแท้จริงไม่ใช่รัฐธรรมนูญของทหาร มีแต่รัฐธรรมนูญของประชาชนเท่านั้นที่จะทำให้คนทุกฝักทุกฝ่ายสามารถอยู่อาศัยในระบอบการเมืองเดียวกันในประเทศเดียวกันได้ไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่ทหารเข้ามาฉีกปุ๊บเขียนกีดกันคนนู้นเขียนแกล้งคนนั้นเขียนไม่ให้คนนั้นคนนี้เข้ามามีอำนาจรัฐธรรมนูญแบบนี้ตอบโจทย์ประเทศไทยไม่ได้เราลองอย่างนี้มาแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ครั้งนี้ต้องเปลี่ยนสักที นะครับ พรรคอนาคตใหม่ยืนยันนะครับว่ารัฐประหารที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยเขามักจะบอกว่ารัฐประหารเข้ามาแก้ไขปัญหา โอ้ยคนจะตีกันตายอยู่แล้วคนจะตีกันตายมีความขัดแย้งทหารต้องเข้ามาจัดการแอนแอนแอนออกมาเป็นฮีโร่แต่เอาเข้าจริงๆรัฐประหารแต่ละครั้งไม่ใช่ทางแก้ปัญหาของประเทศ ง่ายๆถ้าแก้ไขปัญหาได้จริงป่านนี้ประเทศไทยเจริญติดอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วเพราะเรามีรัฐประหารติดลำดับต้นๆของโลกเยอะจริงๆ4 ปีมาที6 ปีมาทีถ้ารัฐประหารมันแก้ได้จริงป่านนี้ประเทศไทยเจริญแล้วครับ นะฮะทุกวันนี้มันไม่ใช่ นะครับดังนั้นรัฐประหารที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งเอาเข้าจริงๆเพราะเขาต้องการหยุดยั้งประชาธิปไตยเขารู้ว่าพี่น้องประชาชนฉลาดขึ้นเขารู้ว่าพี่น้องประชาชนจะใช้อำนาจของตัวเองมากำหนดอนาคตของตนเองเขากลัวคุมพี่น้องประชาชนไม่อยู่ก็เลยต้องยึดอำนาจและเอาอำนาจกลับไปทุกครั้งแล้วก็คลายๆปล่อยออกมาปล่อยสักพักหนึ่งคุมไม่อยู่ยึดกลับ วนอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้นพรรคอนาคตใหม่ยืนยันว่าถ้าแก้เรื่องนี้ไม่จบมันวนกลับมาที่เดิมแน่เราจึงมีนโยบายยุติวงจรรัฐประหาร ต้องหาทางเอานายพลทั้งหลายกลับไปอยู่กรมกองกองทัพจะต้องเป็นกองทัพที่ทันสมัยอยู่กับประชาธิปไตย ไม่ใช่เป็นกองทัพที่อยู่กับรัฐประหารกองทัพต้องทันสมัยอยู่กับประชาธิปไตย smart นะครับ small และ smart เล็กแต่ทันสมัยนะครับ ไปไหนก็อวดต่างประเทศได้นะครับแล้วก็ดูแลสวัสดิการของนายทหารชั้นผู้น้อยไม่ใช่จ้องแต่จะยึดอำนาจอย่างเดียว ทีนี้เราจะจัดการเรื่องนี้ได้ยังไงครับ พี่น้องทราบไหมครับว่าเวลาทหารเรามายึดอำนาจเนี่ยมีความผิดนะฮะ มีความผิดโทษสูงสุดคือกบฏต่อแผ่นดินมีโทษสูงสุดคือประหารชีวิตหรือติดคุกตลอดชีวิต แต่พี่น้องสงสัยไหม เราเห็นกฎหมายที่กำหนดโทษสูงๆเราก็ไม่กล้าทำเพราะเรากลัวจะถูกโทษสูงๆใช่ไหมแต่นี่เขียนโทษสูงขนาดนี้ทหารยังกล้าทำทุกวันเขากล้าทำเพราะอะไร เพราะเขาทำทุกครั้งเวลายึดอำนาจสำเร็จเขาจะบอกว่าสิ่งที่เขาทำไม่ผิด ยึดอำนาจเสร็จปุ๊บมันผิดใช่ไหมแต่ยึดเสร็จแล้วก็บอกเฮ้ยที่อัวทำมันไม่ผิดว่ะ ทำแบบนี้ทุกวันก็คือรู้อยู่แก่ใจว่ายึดอำนาจเสร็จแล้วตัวเองจะไม่มีวันผิดอย่างนี้ก็เลยยึดแล้วยึดอีกยึดแล้วยึดอีกทำมันแบบเนี้ยเหมือนผมบอกว่าพี่น้องมีปืนวิเศษอยู่กระบอกนะพี่น้องยิงคนตายไม่ผิดโอ้โหหมั่นไส้ใครคงจะคว้าไปยิงนะเพราะรู้ว่ายิงไม่ผิดผมมีไม้กายสิทธิ์พิเศษให้พี่น้องบอกพี่น้องไม้กายสิทธิ์อันนี้นะไปหยิบเงินใครมาได้เลยโอ้โหเราคงเอาไม้กายสิทธิ์ที่ไปหยิบเงินมาเต็มเลยไม่มีความผิดนี่ก็เช่นเดียวกันทหารรู้อยู่ทุกวันว่ายึดอำนาจกี่ทียึดสำเร็จแล้วตัวเองไม่ผิด พอไม่ผิดก็ยึดอีกรุ่นน้องๆก็ทำอีกนะครับเพราะฉะนั้น พรรคอนาคตใหม่ยืนยันจะยุติวงจรรัฐประหารได้สำเร็จต้องเอานายพลที่ทำรัฐประหารเนี่ยมันดำเนินคดี ถ้าสักหนึ่งคณะนะครับขอเจ๋งๆสักหนึ่งคณะถูกดำเนินคดีได้ว่าตัวเองทำแล้วมีความผิดจริงเนี่ยนะครับ รับรองไม่มีรัฐประหารอีกเลยรุ่นน้องๆในกองทัพจะไม่กล้าทำอีกเพราะรู้ว่าทำแล้วมันผิด นะครับเพราะฉะนั้นต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยเพื่อที่จะเอาประชาธิปไตยกลับมาได้ ผมเรียนพี่น้องว่าเราขัดแย้งอยู่ในความขัดแย้งมา10 กว่าปีจนเป็นเหตุให้ทหารยึดเข้ามา ผมอยากเชิญชวนให้พี่น้องลองคิดดู ผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเชียร์พรรคไหนกันมาก่อนสนับสนุนสีไหนอะไรกันมาก่อน ความขัดแย้งเรื่องสีเสื้อชอบสีคนละสีชอบพรรคคนละพรรคเป็นเรื่องปกตินะครับในเรื่องของระบอบประชาธิปไตยเป็นเรื่องปกติ แต่ความขัดแย้งชุดนี้จะต้องขัดแย้งกันในลักษณะอยู่ภายใต้กรอบของประชาธิปไตยที่ไม่ได้เปิดทางให้ทหารเข้ามายึดอำนาจ ผมอยากเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนลองขีดเส้นความขัดแย้งใหม่ความขัดแย้ง ที่เกิดขึ้นทุกๆวันในระหว่างสีเสื้อชอบสีเสื้อคนละสีชอบพรรคคนละพรรคเป็นเรื่องธรรมดาในระบอบประชาธิปไตยแต่ความขัดแย้งที่ใหญ่กว่านั้นก็คือความขัดแย้งของพวกเราพี่น้องประชาชนคนทุกกลุ่มทุกสีคนธรรมดาที่ขัดแย้งกับกลุ่มคนไม่กี่คนในประเทศไทยที่ผูกขาดเอาอำนาจทางการเมืองและเศรษฐกิจไปหมดเลย คน 1% เอาทั้งประเทศไปหมดคน 99% ไม่ได้อะไรเลย พี่น้องเห็นที่หน้าอกของผมไหมฮะนี่คือสัญลักษณ์ของพรรคอนาคตใหม่ สามเหลี่ยมเนี่ยปกติมันก็เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะยอดมันอยู่ข้างบนฐานมันอยู่ข้างล่าง เวลาฝนมันตกมาทีนึงเนี่ยยอดเขามันรับไปหมดตีนเขารับเศษ นโยบายต่างๆของประเทศนี้ทุนต่างๆอำนาจทางการเมืองเศรษฐกิจต่างๆไหลลงมาปุ๊บข้างบนมันเอาไปหมดเลยข้างล่างแทบไม่ได้ เราจึงมีกลุ่มคนอยู่ไม่กี่คนที่ผูกขาด ทุน ทรัพยากรและอำนาจการเมืองไว้ นะครับรวมหัวกันเนี่ยทุนใหญ่ ข้าราชการทหารกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีพรรคการเมืองบางพรรคสนับสนุนกันอยู่แบบนี้แล้วก็สลับสลับสับเปลี่ยนวนเวียนไปวนเวียนมาอยู่แค่นี้ นะครับแล้วพวกเราก็ตีกันเหมือนเดิมแต่หารู้ไหมว่าไม่ว่าคุณจะเชียร์สีไหนพรรคไหนกลุ่มไหนอะไรกลุ่มนี้ยอดเขานี่ได้ประโยชน์ไปตลอดเวลาแล้วก็ได้อย่างนี้มาเป็น10 ปีจะเป็น100 ปีแล้วกลุ่มนี้กลุ่มเดียวตลอดเวลา นะครับดังนั้นผมอยากชวนเชิญให้พี่น้องชาวเชียงรายลองมองความขัดแย้งชุดใหม่เราเห็นต่างกันได้คนละสีเสื้อคนละพรรคคนละกลุ่มแต่ให้มันเป็นเรื่องปกติในระบอบประชาธิปไตยแต่ความขัดแย้งชุดที่สำคัญต่างๆคือคนธรรมดาอย่างเราที่ไม่เคยได้ทรัพยากรไม่เคยได้โอกาสไม่เคยได้อำนาจแท้จริงมันแต่ว่าอำนาจมันเป็นกระจุกอยู่ไม่กี่คนดังนั้นพรรคอนาคตใหม่เกิดขึ้นมาเพื่อทำภารกิจเรื่องนี้ เราจะขอเขย่าสามเหลี่ยมอันนี้แล้วกลับหัวมันให้ได้เอาพี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศขึ้นมาอยู่ข้างบน แล้วเอาคนส่วนน้อยไปอยู่ข้างล่าง แล้วเรามีลูกศรชี้ขึ้นไปข้างหน้าเพื่อเดินทางไปสู่อนาคตใหม่ นี่สัญลักษณ์พรรคเราออกแบบมาแบบนี้ ทีนี้จะทำกันได้ ต้องอาศัยพลังทางการเมืองชุดใหม่ครับพลังทางการเมืองกลุ่มการเมืองกลุ่มเดิมๆที่มีแบบเดิมทำไม่ได้แน่นอนเพราะพี่น้องเคยเลือกมาแล้วกี่ครั้งเคยเลือกมาแล้วกี่หนก็วนเวียนเป็นแบบเดิม เราจึงต้องสร้างพรรคนี้ขึ้นมาเป็นพรรคใหม่เพราะเราเชื่อว่าต้องมีการเมืองแบบใหม่เท่านั้นที่จะไปเขย่าโครงสร้างของประเทศแบบนี้ได้ และการเมืองแบบใหม่ต้องมีคนหน้าใหม่ๆแบบคนที่ยืนอยู่ข้างหลังผมนี่ผู้สมัครสสเชียงรายทั้ง7เขตของเรา ถ้าเราเป็นการเมืองแบบเดิมรับสนับสนุนจากทุนผูกขาดเราจะกล้าไปทลายทุนผูกขาดไหมถ้าผู้สมัครของผม7คนไปรับการสนับสนุนจากทุนใหญ่ เขาจะกล้าเข้าไปทำงานในสภายกมือออกกฎหมายเพื่อต่อต้านทุนผูกขาด ไม่กล้า ดังนั้นพรรคเราจึงต้องเป็นพรรคของมวลชนพรรคของสมาชิกเพื่อที่เราจะได้กล้าดำเนินนโยบายที่แหลมคมแบบนี้ที่จะเขย่าโครงสร้างของสังคมไทยแบบนี้นะครับพี่น้องเห็นไหมครับคนบนเวทีนี่ เหมือนกับพี่น้องเลยเป็นคนที่ใช้ชีวิตปกติธรรมดาไม่ได้เติบโตมาจากครอบครัวตระกูลการเมืองไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพล เราต้องการคนแบบนี้ และผมยังเชื่อว่ายังมีคนแบบนี้อีกมหาศาลนะครับพร้อมกันจะรวมตัวกันและแสดงพลังออกมาว่าพอกันทีแล้วกับสภาพสังคมไทยสภาพประเทศไทยที่เป็นแบบนี้เราขอมากำหนดอนาคตใหม่ของเราเอง นะครับเราต้องมีผู้สมัครแบบคุณหมอเอกนะครับคุณหมอเอกภพเพียรวิเศษเขต1นะครับเราต้องมีผู้สมัครนะครับที่เป็นตัวแทนของกลุ่มชาติพันธุ์นะครับจากเขต2นะครับผมยืนยันนะฮะพรรคอนาคตใหม่จะเป็นพรรคการเมืองที่มีผู้สมัครสสที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ เป็น10คนทั้งแบบบัญชีรายชื่อและแบบเขตและจะมีสสที่เป็นตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์เข้าไปเป็นตัวแทนพูดในสภานะฮะของกลุ่มชาติพันธุ์ เราต้องมีเกษตรกรรุ่นใหม่แบบผู้สมัครของเราเขต3คุณเจริญนะครับเราต้องมี คนเรียนจบปริญญาเอกและอยากจะกลับมารับใช้บ้านเกิดมีความรู้ความสามารถทางวิศวกรอย่างดร.โจเขต4เราต้องมีคนธรรมดานะครับเป็นทนายความนะครับแล้วก็ เห็นปัญหาเรื่องความยากจนและเริ่มต้นทำธุรกิจต่อสู้กับทุนผูกขาดอย่างทนายไก่ เขต5เราต้องมีนักธุรกิจที่มีความฝันไปร่ำไปเรียนจากเมืองนอกและเห็นว่าประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้ต่อไม่ได้แล้วตัดสินใจออกจากพื้นที่สะดวกสบายของตัวเองมันลงทำการเมืองด้วยกันนะครับแบบคุณต้นผู้สมัครเขต6ของเรา เราต้องมี สุภาพสตรีเข้าไปมีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับเป็นทนายความทำเรื่องสิทธิมนุษยชนปกป้อง คนกลุ่มน้อยนะครับปกป้องคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบถูกกดขี่จากสังคมอย่างทนายหญิงคุณจุลรัตน์เขต7พี่น้องชาวเชียงรายถ้าท่านพูดอยู่ทุกวันว่าเบื่อแล้วการเมืองเลือกกี่ทีเป็นแบบเดิมเลือกกี่ทีเป็นแบบเดิมเลือกไปกี่ครั้งก็เป็นอย่างนี้4 ปีมาทีเหมือนเดิมเอ้าไอ้ทหารมาบ้างเอ้าเปลี่ยนมาเป็นเลือกตั้งทีก็เลือกไปกี่ทีพลทหารกลับมาบ้างถ้าพี่น้องเชื่อว่าเป็นแบบนี้นะครับ แล้วพี่น้องเดินเข้าคูหาพี่น้องยังไปกาแบบเดิมไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้แน่นอน ถ้าพี่น้องอยากเปลี่ยนแปลงแล้วยังกาแบบเดิม คนแบบเดิม ไม่มีทางเปลี่ยนได้ เหลืออยู่ทางเดียวเท่านั้นคือพี่น้องต้องกาแบบใหม่เลือกผู้สมัครหน้าใหม่ๆแบบผู้สมัครของพรรคอนาคตใหม่ทั้ง7เขตเลือกพรรคการเมืองที่จะมีแนวทางการทำงานการเมืองแบบใหม่แบบพรรคอนาคตใหม่ แล้วเรามีผู้นำพรรคคือหัวหน้าพรรคคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ผมกวาดสายตาไปดูหมดแล้ว ตอนนี้มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดแล้วที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีไทยในช่วงหัวเตี่ยวหัวต่อหัวเลี้ยวตอนนี้ เพราะเขาหนึ่งเขาบริหารธุรกิจของเขาสำเร็จมาแล้วออกไปแข่งกับระดับโลกมาแล้ว ดังนั้นคนคนนี้เข้ามาทำงานบริหารประเทศเป็นแน่นอน นะครับบริหารประเทศเป็นปากท้องดีขึ้นเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นแน่นอน ผลงานพิสูจน์มาแล้วจากธุรกิจของเขา เราไม่เอาแล้ว ทหารที่มายึดอำนาจแล้วเป็นนายกบริหารไม่เป็นแน่นอน5 ปีนี้เห็นมาแล้วนะครับแล้วจะเอาเขากลับมาเป็นต่ออีกเหรอนะงั้นเราต้องการนายกที่ทันสมัย นายกแห่งการเปลี่ยนแปลงนายกในการแก้ไขปัญหาปากท้องที่ดีขึ้นต้องเป็นนายกที่บริหารงานเป็นคุณธนาธรพิสูจน์จุดนี้ได้ อีกเรื่องหนึ่งพี่น้องทราบกันดี เราเข้าไปสู่การเมืองรอบหน้าการเลือกตั้งครั้งหน้าเราจะเจอกฎกติกาของเผด็จการทหารที่วางเอาไว้เต็มไปหมดสวก็มีแผนปฏิรูปแผนยุทธศาสตร์สารพัดกองทัพก็ยังหึ่ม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 อยู่ทุกวัน ดังนั้นต้องมีผู้นำนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งที่ยืนหยัดอยู่กับฝ่ายประชาธิปไตยด้วย ขาต้องแข็งแรงยืนให้มั่นกับประชาธิปไตยไม่ใช่เจอเขากดดันมานิดกดดันมาหน่อยโอ้ยอมแพ้แล้วยอมให้เขายึดอำนาจไปอีกไม่ได้ ต้องมีนายกแบบนี้ด้วยและข้อที่3ที่ผ่านมามีความขัดแย้งเลือกคนนี้มาอีกพรรคหนึ่งก็ไม่เอาเลือกคนนี้อีกพรรคหนึ่งก็ไม่เอาจำเป็นต้องมีผู้นำที่เป็นคนหน้าใหม่ไม่เคยเข้ามาเล่นการเมืองเลยทั้ง3ข้อบริหารงานเป็นจุดยืนประชาธิปไตยและเป็นคนเลือดใหม่ทางการเมืองหน้าใหม่ในทางการเมือง3ข้อนี้มีอยู่ในตัวคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ พรรคอนาคตใหม่จึงยืนยันว่าเราจะสนับสนุนเสนอให้คุณธนาธรเป็นนายกรัฐมนตรีเราเชื่อว่านี่คือนายกแห่งยุคสมัยนายกแห่งการเปลี่ยนแปลงนายกที่จะพาประเทศไทยไปสู่อนาคตใหม่ พี่น้อง นโยบายที่ผมพูดมาทั้งหมดโอ้โหไม่รู้จะทำยังไง วิธีการที่จะทำได้สำเร็จครับ เหลืออยู่ทางเดียวถ้าพี่น้องต้องการเปลี่ยนแปลงพี่น้องต้องการการเมืองใหม่พี่น้องต้องการนโยบายที่เขย่าโครงสร้างเอาคนจำนวนมากขึ้นมาอยู่ข้างบนคนจำนวนน้อยไปอยู่ข้างล่าง เอาคุณธนาธรเป็นรัฐมนตรีทำได้อย่างเดียวครับคือต้องเลือกผู้สมัครสสของพรรคอนาคตใหม่เข้าไปในสภาให้มากที่สุดครับ เขตไหนเลือกให้หมดทุกเขต บัตรยังไม่ได้จับเบอร์กันไม่รู้ใครเป็นเบอร์ไหนพี่น้องเข้าคูหาเห็นสัญลักษณ์นี้มีชื่อพรรคอนาคตใหม่กาเลยครับกาทันที ทั้ง7เขต7คน7เขต350คน350เขตสนับสนุน คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นนายกรัฐมนตรีเอาการเมืองแบบใหม่เข้ามาเปลี่ยนแปลงประเทศ ขอให้พี่น้องอดทนรอเขาอาจจะเลื่อนเลือกตั้งไปอีก1เดือนไม่เป็นไรทนมานานแล้วอีกเดือนหนึ่งเอาทนต่ออีกหน่อยแล้วเก็บพลังอันนี้ความอัดอั้นของพี่น้องเก็บเอาไว้ให้มั่นแล้วเราพกความอัดอั้นตันใจเดินเข้าคูหากากบาทเลือกตั้งครั้งนี้เพื่อยุติไม่ให้คสช.เข้ามามีอำนาจอีกรัฐบาลแบบคสช.จะต้องออกไป เราจะเอาการเลือกตั้งทำให้เขาออกไปเขาเอาปืนเข้ามายึดอำนาจเราและเขาก็เอาปืนจะมาสืบทอดอำนาจอีกแต่เราจะสู้กับเขาอย่างสันติเราจะเอาปากกาไปไล่เขาออกเราจะเอาปากกายุติไม่ให้เขามีอำนาจต่อและเราจะได้เข้าไปมีอนาคตแบบใหม่ด้วยกัน ฝากพรรคอนาคตใหม่ให้พี่น้องชาวเชียงรายด้วยครับทั้ง7คน7เขตผู้สมัครของเรา ท่านเลือกแบบเดิมท่านได้แบบเดิมท่านอยากได้แบบใหม่มีทางเดียวเท่านั้นต้องเลือกแบบใหม่ครับพรรคอนาคตใหม่ขอเป็นทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องชาวเชียงรายครับขอบคุณครับ